สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ผู้จัดทำขอใช้เวลาสั้นๆไม่เกินสิบนาที เพื่อแปลและอธิบายหมีเล่อจิ้วขู่เจินจิงสี่ท่อนแรก เพื่ออธิบายความเกี่ยวข้องระหว่างหมีเล่อเจินจิงกับสัทธรรมปุณฑริกสูตร ว่ามีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไร และเพื่อเป็นแสงสว่างให้ท่านทั้งหลายได้ศึกษาสัทธรรมปุณฑริกสูตรต่อไปค่ะ ตอนนี้มาฟังคำแปลหมีเล่อเจินจิงสี่ท่อนแรกค่ะ ฝอซัวหมีเล่อจิ้วขู่จิง พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมว่าด้วยเรื่องพระไมเตรยะผู้ปลดเปลื้องทุกข์เอาไว้ว่า หมีเล่อเซี่ยซื่อปู้เฟยชิง การอุบัติสู่โลกของพระไมเตรยะนั้น มิใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระ หลิงเป่าฉีหลู่หลิงซันตี้ ก็ครั้งนั้น ณ เขาคิชกูฏ พระไมเตรยะทรงรับสืบสมบัติแห่งธรรมราชา เพื่อแปรใจสรรพสัตว์เข้าสู่พุทธมรรค เหนียนฮัวอิ้นเจิ้งเข่าซันเซิ่ง ทรงชูดอกบัวขาวประจักษ์แจ้งสามญาณ ท่านผู้ฟังคะ สี่ท่อนนี้แท้จริงคือเหตุการณ์ที่มีบันทึกไว้ในสัทธรรมปุณฑริกสูตร ซึ่งตอนนี้ผู้ฟังหลายท่านอาจจะแอบสงสัยว่า คนแปลช่องนี้แปลถูกหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาก็มีอาจารย์แปลมาเยอะแล้ว แต่ไม่เห็นแปลแบบนี้เลย เดี๋ยวผู้จัดทำจะแกะคำศัพท์ให้ดูทีละคำเลยนะคะ แล้วให้ท่านผู้ฟังใช้ปัญญาของคุณเองตัดสินค่ะ ไม่ต้องไปถามใคร เรามาดูคำศัพท์สำคัญที่มีอยู่ในสี่ท่อนนี้ค่ะ คำแรกก็คือหลิงเป่า แปลว่า รับสืบสมบัติ ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรจะมีการมอบพุทธธรรมนายแก่มหาสาวกผู้ร่วมประชุม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้บรรลุพุทธะ และหนึ่งในผู้ที่ได้รับพุทธธรรมนายว่าจะบรรลุพุทธะในอนาคตองค์ต่อไป ก็คือพระไมเตรยโพธิสัตว์ค่ะ ฉะนั้น พระไมเตรยโพธิสัตว์จึงเป็นผู้รับสืบสมบัติแห่งพระธรรมราชา จากนั้นเนื้อความในหมีเล่อเจินจิง จึงเล่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นก่อนเข้าสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตรพุทธะโดยสมบูรณ์ คำศัพท์คำต่อมาก็คือคำว่าฉีหลู่ ซึ่งเป็นสำนวนโบราณในคัมภีร์หลุนหวี่ค่ะ ฉีหลู่คือชื่อเมืองฉีกับเมืองหลู่ที่มีความแตกต่างกัน ซึ่งขงจื่อกล่าวเอาไว้ว่า เมื่อเมืองฉีแปลใจเปลี่ยนความคิด ก็จะเข้าใกล้ความเป็นเมืองหลู่ เมื่อเมืองหลู่แปลใจก็จะเข้าใกล้ธรรมแห่งการปกครองบ้านเมือง ฉะนั้นสำนวนฉีหลู่เนี่ยจึงหมายถึงเมื่อความคิดเปลี่ยนก็จะสามารถบรรลุธรรมได้ เหมือนชีวิตคนจะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่ความคิดนี่แหละค่ะ ความคิดเปลี่ยน ชีวิตก็เปลี่ยน ถ้าคิดว่าตนคือพุทธะ ตนก็จะบรรลุพุทธะในที่สุด เหมือนคำกล่าวที่ว่า อิเนียนเฉิงฝอ โดยเนื้อหาในสัทธรรมปุณฑริกสูตรนั้น พระพุทธองค์ทรงสอนให้ปวงพระโพธิสัตว์ใช้กุศโลบายสามญาณไปแปลใจสรรพสัตว์เข้าสู่พุทธมรรค เมื่อกลับใจเข้าสู่พุทธมรรค เมื่อเปลี่ยนความคิดหันมาหาพระธรรม ก็จะสามารถบรรลุพุทธะได้ในที่สุด ฉะนั้นคำว่าฉีหลู่ในที่นี้ จึงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเมืองฉีและเมืองหลู่เลย เพราะมันคือสำนวนโบราณค่ะ คำต่อมาก็คือหลิงซันตี้ หลิงซันตี้หมายถึง หลิงซันหุยสร้างเมี่ยวฝ่าหัวจริง ก็คือเขาคิชกูฏ อันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธองค์ทรงประกาศสัทธรรมปุณฑริกสูตรค่ะ เขาคิชกูฏคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธทั้งสามกาลทรงประกาศสัทธรรมปุณฑริกสูตร ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธในอดีต พระพุทธองค์ปัจจุบัน หรือพระพุทธที่จะบังเกิดขึ้นในอนาคตกาล พระพุทธทุกพระองค์จะประกาศสัทธรรมปุณฑริกสูตรตามลำดับเหตุการณ์ที่ระบุไว้ในพระสูตร ประหนึ่งว่า พระราชาพระองค์นั้นกำลังอยู่ในพิธีถ่ายทอดมงกุฎแห่งธรรมราชาให้แก่ราชบุตรผู้สืบราชบัลลังก์องค์ต่อไป ในกรณีนี้ก็คือพระธรรมราชาถ่ายทอดธรรมอันเปรียบได้กับสมบัติอันล้ำค่าที่เก็บซ่อนไม่ปรากฏแต่ไหนแต่ไรมา ให้แก่พุทธบุตรผู้สืบราชสมบัติแห่งธรรมราชาต่อไป ก็คือตำแหน่งพระพุทธองค์องค์ถัดไปค่ะ ฉะนั้นหากสัทธรรมปุณฑริกสูตรดับสูญก็จะไม่มีรัชทายาทแห่งพระธรรมราชาอีกต่อไป หมายความว่า หากพระสูตรนี้ดับสูญจะไม่มีพุทธะใดบังเกิดขึ้นอีกเลย สามโลกก็จะมืดมิดดับสนิทค่ะ ศัพท์ท่อนต่อมาก็คือเหนียนหัวอิ้นเจิ้งเข่าซันเซิ่ง ซึ่งประโยคนี้เป็นเหตุการณ์สำคัญในสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่มีบันทึกไว้ว่า ในท่ามกลางที่ประชุมใหญ่ ณ ภูเขาคิชกูฏ พระศากยมุนีพุทธะทรงชูดอกไม้ขึ้น เพื่อแสดงธรรมโดยไม่พูดอะไรเลย มีเพียงพระมหากัสสปะที่เข้าใจและยิ้มมุมปาก ในครั้งนั้น พระพุทธองค์ทรงมอบดวงตาแห่งสัมมาธรรมอันเก็บซ่อนให้แก่พระมหากัสสปะแล้ว
ตถาคต รู้ไหมว่าข้ากำลังนึกถึงอะไรอยู่ ครั้งหนึ่งที่ท่านมาให้โอวาท แต่ท่านเอาแต่นิ่งเงียบ ไม่พูดจาสักคำ ท่านเพียงแค่เด็ดดอกบัวมาจากสระและเอาให้ภิกษุดู แถมรากของบัวนั้นยังเปื้อนโคลนอยู่เลย มันถูกเรียกว่าปุสปาสูตร พวกเราไม่เข้าใจ แต่มหากัสสปะ เขากลับเข้าใจ
บางสิ่งที่กล่าวด้วยคำพูดได้ เราได้พูดไปหมดแล้ว บางสิ่งที่กล่าวเป็นคำพูดไม่ได้ เราได้ส่งต่อให้มหากัสสปะ
ด้วยเหตุนี้ค่ะ ผู้จัดทำจึงได้แปลหมีเล่อเจินจิงสี่ท่อนนี้ว่า ฝอซัวหมีเล่อจิ้วขู่จิง พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมว่าด้วยเรื่องพระไมเตรยะผู้ปลดเปลื้องทุกข์เอาไว้ว่า หมีเล่อเซี่ยซื่อปู้เฟยชิง การอุบัติสู่โลกของพระไมเตรยะนั้นมิใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระ หลิงเป่าฉีหลู่หลิงซันตี้ ก็ครั้งนั้นณเขาคิชกูฏ พระไมเตรยะทรงรับสืบสมบัติแห่งพระธรรมราชา เพื่อแปลใจสรรพสัตว์ให้เข้าสู่พุทธมรรค เหนียนฮัวอิ้นเจิ้งเข่าซันเซิ่ง ทรงชูดอกบัวขาวประจักษ์แจ้งสามญาณ ผู้จัดทำแกะคำศัพท์ให้ดูทีละคำขนาดนี้แล้ว ท่านผู้ฟังคงสามารถใช้ปัญญาตัดสินเองได้นะคะว่า ใครแปลผิดแปลถูก เอ๊ะ แล้วเจตนาของผู้จัดทำคืออะไรล่ะ จุดประสงค์ที่ผู้จัดทำนำหมีเล่อจิ้วขู่เจินจิง เฉพาะสี่ท่อนนี้มาแปลและทำคลิปนี้ขึ้น ก็เพื่อจุดประกายแสงสว่างให้ทุกคนหันมาศึกษาสัทธรรมปุณฑริกสูตรค่ะ ที่ยังไม่เคยได้ยินชื่อสัทธรรมปุณฑริกสูตร ก็จะได้ยินในวันนี้ ที่ยังไม่เคยได้ฟังสัทธรรมปุณฑริกสูตร ก็จะได้ฟังในที่สุด ที่เคยฟังแต่ยังไม่เคยเข้าใจสักที ก็จะได้เข้าใจ ที่ยังไม่เคยช่วยเผยแผ่สัทธรรมปุณฑริก ก็จะมีโอกาสเผยแผ่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้จัดทำจะเกริ่นนำพระสูตรนี้คร่าวๆค่ะ สัทธรรมปุณฑริกเป็นหนึ่งในจำนวนพระสูตรมหายานที่พระพุทธองค์ทรงสอนในช่วง แปด ปีสุดท้ายก่อนดับขันธปรินิพพาน เป็นพระสูตรระดับสูงที่หาได้ยากและยากที่จะมีคนเข้าใจและอธิบายได้ค่ะ ฉะนั้นระหว่างนี้ขอให้ท่านผู้ฟังไปศึกษาวัชรปรัชญาปารามิตาสูตร และคัมภีร์จิตปรัชญาปารามิตาและปารามิตาหกไปก่อน เพื่อความเข้าใจของตัวท่านเอง ซึ่งผู้จัดทำก็ได้เรียบเรียงทุกพระสูตรข้างต้นไว้หมดแล้วนะคะ ท่านสามารถฟังได้ในช่องธรรมญาณดวงหนึ่ง ช่วยกดติดตามช่องธรรมญาณดวงหนึ่งด้วยค่ะ ผู้จัดทำแปลแต่ละพระสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรใหญ่ๆทั้งนั้น ฉะนั้นนานๆก็จะโผล่มาที และบางทีก็หายไปเลยเป็นเดือนค่ะ ส่วนหนังสือสัทธรรมปุณฑริกกำลังอยู่ระหว่างจัดพิมพ์ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามีแจกฟรีเป็นอีบุ๊กใน เมฟแอป ค่ะ และจะปล่อยคลิปมาอธิบายอีกที วันนี้ขอลาไปก่อน ช่วยกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดแชร์ช่วยกันแจกค่ะ บุญของใครบุญของคนนั้นแย่งกันไม่ได้ ขอบคุณค่ะ